อเล็กโตขึ้นมึงอยากเป็นอะไรเป็นนายกป่ะ
โอ้โห มึงไม่ให้กูเป็นอาชีพสุจริตนะวะ
<laughs> กูจะตามหามึงให้เจอ ผมให้ความสามารถเฮียดีปะ ตอนเนี้ย ไอ้เฮียดับไฟได้ด้วยตอน
เฮ้ยเอาไอ้
เอ้าไอ้
ลำตันตายด้วยเฮียตายเฮียตายเฮียตาย
แต่เฮียตัวนี้ไม่ได้ตายเพราะกูนะกูบอกก่อนนะ
รบกวนให้จีติงเร่งมันเฮ้ย
เฮียตัวนี้ไม่ได้ตายเพราะกูนะ แล้วจีตติงก็ไม่ได้ตายเพราะกูด้วยกูบอกก่อน
ตายคู่กันเลยครับห้องเติมน้ำมันครับ
กูยังหาไม่เจอเลย
จอห์นสโนว์เป็นคนดีครับ
อ้าวรู้ได้ไงวะเนี่ย
เอาก็เราอยู่ด้วยกันไงจอห์นสโนว์
ไฟมันดับแล้วรู้ได้ไงว่าผมยังไม่เห็นเลยผมไม่เห็นตัวผมเองเลยเนี่ยเอาจริงนะเห็นแต่ห่างตัวเองเนี่ยไม่เห็นจริงๆเนี่ย
เอาง่ายๆง่ายแต่จอห์นปลอดภัยครับ
โอเคครับแต่ว่าเบนไม่ปลอดภัยครับผมไม่รู้ครับผมไม่เห็น
ข้อมูลมีตอนผมมาเดินออกจากแอดมินใช่ป่ะ ผมเดินลงมาห้อง store เว้ยแล้วด้วยความมืดอ่ะผมกลัวเพื่อที่ไปซ่อมไฟใช่ป่ะผมก็เลยคลิกค่ารัวๆพี่แล้วไปโดนอะไรก็ไม่รู้สีดำๆล้มแผะตายพี่
ชัดเลยไอ้อะไรไม่รู้ดำๆ
เลย คือตัวจริงจริงทั้งนั้นนะ
จริงเสมอ
เขาเล่าแค่นี้ก็เชื่อเขาเหรอ
เชื่อผมเชื่อคนง่ายอยู่แล้วพี่
ผมสงสัยคนหนึ่งก็คือพี่เบนซ์พี่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพี่เบนซ์เลือกที่จะรีบคูพี่
อ๋อเออใช่เพราะผมยังไม่รู้เรื่อง
จริงๆมันต้อง
ไม่เป็นไรพี่ผมเป็นตำรวจพี่
ผมยืนให้ค่าเลยอ่ะ จอห์นสโนว์มาเป็นพยานให้ผมด้วย
แต่ผมสงสัย DoubleK นะเพราะว่าเฮียตาย
ผมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
รอบที่แล้วไอ้หลามมันก็พูดแบบนี้แหละและไอ้หลามมันก็เดินหนี
เอาไว้ละว่าก่อนไหมล่ะ
ใจเย็น
เอามันออกไม่ได้
มันจะไม่โตมันจะไม่โต
แต่ผมว่าหลามไม่น่าจะเป็นอะไร
แต่จริงๆเมื่อเกิดถ้าเมื่อกี้พี่สีดำๆเขาซ่อมไฟอ่ะเขาก็ไม่ตายนะพี่
เออพี่สีดำๆ
เขาตายตรงน้ำมันเลยเขาเดินออกมาจากห้องไฟอ่ะ
อ๋อ
สีดำๆ เฮ้ยคิดออกฮะ ตอนนี้อเล็กมันยังเป็นเด็กอยู่ใช่ปะ ถ้าเรารออเล็กโตแล้วเรามอบความสามารถให้อเล็กอะได้ป่าวะ ให้อเล็กเป็นแจ็คเกิล เฮ้ยผมว่าได้อะรอมันโตหน่อยแล้วกันประชุมนานๆประชุมนานๆแล้วให้มันโต เราจะส่งมอบอำนาจผมอยากรู้ว่าแจ็คเกิลจะสามารถส่งมอบอำนาจให้อเล็กได้หรือเปล่า เออ รอก่อนยังไม่มีใครทำนะเพราะว่าส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะแบบไอ้นี่ไวอ่ะแบบส่งมอบอำนาจให้ตั้งแต่แรกๆเลย แล้วรออเล็กโตก่อน เราเลี้ยงต้อยก่อนเลี้ยงต้อย ต้อยแม่ง
ไปแล้วว่ะ ไปแล้วว่ะคนขู่เขาอ่ะ
เรียบร้อย
ไอ้ขู่เขาอ่ะ
เอ้ยตอนแรกพี่บอทเดินลงไปข้างล่างกับใครวะแต่จอนจำได้เปล่าอีกคนหนึ่งที่เดินมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ด้วยอ่ะเฮ้ยน้องอ้อมปะวะหรืออะไรเด่นวะผมจำไม่ได้จริงๆอ่ะ
ไม่น้องอยู่กับพี่ขวดนะตอนเนี้ย
อะไรอยู่คนเดียวอยู่ลำพัง
ว้าเว้ย
เอาไปอะไร
พี่ไรเดนน่ะเดินออกมาจากคาเฟ่ ดูกล้องอยู่
<coughs> ไปนานแล้วเดินไปนานมากแล้ว ผมมาเห็นผมมาเห็นนะบอทอะยืนจ้องหน้าเบนซ์อยู่ผมก็นึกว่าบอทจะเป็น ตำรวจจริงแล้วก็ไปรอยืนปาดเบนซ์อยู่
แล้วคนที่ดูกล้องต้องเห็นผมด้วยว่าผมไม่ได้เดินลงไปข้างล่างเลยแล้วศพมันอยู่ข้างล่างไอ้ตรงห้องน้ำมันอะ
เดินพี่ไม่เดินลงไปข้างล่างพี่จะโหวตศพได้ไง
ไม่เดินมานิดเดียวมันก็ขึ้นใน report เลยไงผม
พี่เรเดนมาจากข้างบนแค่นั้นผมเลยข้อมูล
เอ้แล้ว
เด็กเด็กเว้นเมื่อไหร่โตวะ อ๋ออีกไม่กี่
ไม่ต้องยุ่งกับกู
เด็กดีตอนนี้เด็กดีตอนนี้ไม่มี
เด็กดีเด็กดีดีไม่มีปากมีเสียง
คนอื่นไม่มีข้อมูลเลยเหรอใครดูกล้องอ่ะ
ผมดูกล้องไงมันก็เห็นพี่เบนซ์อยู่หน้าแอดมินพี่จอนอยู่ข้างในแอดมิน
อันพี่ขวดก็น่าจะปลอดภัยเวทนี้นะ
ผมดูในแอดมินเหรอเมื่อกี้
ว่าขนมมันรอดแล้วเด็กเด็กเวร
อันนี้คือใครเป็นอ่ะ
มายุ่งกับกู
แต่ไม่เคยเป็นครับ
ก็แย่แล้ว
จำไม่ได้
คือพี่เบนซ์ไม่มีข้อมูลอะไรเลยพี่เบนซ์บอกว่ากดปุ่มมาจำไม่ได้อย่างเดียวเลยไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
นึกไม่ออก
ฟังมาไม่ได้เลย
ก็บอกว่าตายที่ห้องนี่ไงห้องน้ำมันไงเมื่อกี้นี้
ห้องน้ำมัน
แล้วก็สงสัยน้องออมแล้วก็จำไม่ได้
ใช่ก็สงสัยแค่นั้นไงก็จำ
โอเคได้น้องออมเป็นเอื้อกูตายกูเกือบตายเกือบตาย
เฮ้ยสวัสดถ้าเด็กออกก็คือจบเกมเลยนะ
เออใช่ถ้าเด็กเป็นเด็กดีนะ
ถ้าเป็นเด็กดีปุ๊บอะใช่แล้วก็สวัสดอย่างนั้นนะคือจบเกมเลยนะใครสวัสดวะใช่ไหม
พี่เบนซ์น่ะ
โอเคเดี๋ยวรออเล็กโตนะแล้วค่อยให้ความสามารถ เราจะปั้นเด็กคนนี้ให้โตขึ้นมาเป็นคนเที่ย เราจะเอาความสามารถนี้ให้เด็ก คือตอนแรกเด็กมันเป็นเด็กดีแต่ถ้าหากว่าเราส่ง ความสามารถนี้ให้อเล็กไปอ่ะอเล็กมันจะปาดได้แล้วเป็นผู้เดียวกับเราซึ่งคนอื่นอ่ะจะมองว่าอเล็กอ่ะเป็นไนท์ อะไรวะเป็นมินิเด็กดีอ่ะไอตัวเด็กดี นะอเล็กจะปลอดภัยสุดๆสุดๆแบบสุดๆขั้วเลย อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยหาไม่เจอ
เจอศพอีกแล้วทำไมเจอบ่อยอย่างคนเนี้ย
<laughs> ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมเดินมาเจอศพอยู่ที่คาเฟ่ครับโต๊ะกดปุ่ม
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเดินผ่านเมื่อกี้เอง ไม่มีนะ
แน่เรารับเปล่าเราเป็นเด็กไม่ดีครับเปล่า
เด็กดีพี่ผมไม่เจอใครเลยไม่เจอพี่ด้วย
ไม่เจอผมด้วยเหรอ
ต้องถามอเล็กว่าอเล็กโตขึ้นมึงอยากเป็นอะไร
อยากเป็นสาวลำวงเอ้ยอายุเกินแล้วว่ะไม่ได้ละ เกิน15ไปแล้วว่ะโทษทีโทษที
โตขึ้นอยากเป็นอะไรอยากเป็นนายกเปล่า
โอ้โหมึงแม่กูเป็นอาชีพสุจริตนะวะ
งั้นเป็นตำรวจไหมเป็นตำรวจไหม
หนักหนักมันเลย
หรือว่า
พอแล้วรบกวนละ
ทหาร
รบกวนละหาแต่เรื่องให้กูเดี๋ยววันๆเนี่ย สืบก่อนสืบก่อน
ก็คือทุกคนอยู่ในแอดมินกันหมดอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าจะสืบใครได้มั่งอ่ะมีข้อมูลคนอื่นไหมอ่ะ
สืบตัวเองก่อนก็ได้
ผมไม่ได้เป็น
ทำไมพี่จอนเขากับพี่เบนซ์เขาดูเข้าขาอย่างวะแบบ
มัน
ดูโบ้ยกันไปเบาๆโบ้ยเบาๆอ่ะพี่จอนกับพี่เบนซ์อ่ะโบ้ยกันเบาๆอ่ะโบ้ยแบบว่าแปะๆเฉยแบบนี่เนี่ยอะไรเงี้ยน่ารักน่ารัก
โบ๊ะบะโบ๊ะบะ เหมือนเอาขี้มูกมาป้ายเล่นๆอ่ะ
เออใช่
เอางี้งั้นผมบวชตาจอนเลยอะ
เอาพี่เบนซ์บทใคร
บวชตาจอน
อ่ะพี่จอนบทใคร
แต่รอบนี้มันสวับมึงได้แล้วนะกูบอกไว้ก่อนนะ
เอาเหรอเออว่ะโทษที skip ละกูไป
ทำไม
ความชัวร์ความชัวร์
เฮ้ยโหวตเอ้ย
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เดี๋ยวเราเดินหาเลยกัน
แล้วมันบินแล้ว
เราเอามอบอำนาจให้มันมันโตแล้วมันโตแล้วตอนนี้ได้แล้วทำได้แล้ว
กูเกือบละ
ไม่น่าเตือนเลยว่ะไอ้บ้าเอ้ย
โตแล้วสินะมึงอะ กูจะมอบอำนาจกูเก็บมาตั้งนาน เออยืนมองเหรอยืนมองเหรอ ไงวะ โตขึ้นแล้วเป็นเด็กเฮียนะอย่าเป็นเลยเด็กดีอ่ะเข้าใจปะ กูขี้ให้อีก1 เม็ด
ไอ้โคตรโหด
อย่างคม อย่างคม
พี่เคปลอดภัย
จบเลย
นายก็เป็นได้นะเด็กเฮีย มึงรู้ไหมอเล็กกูอ่ะไม่ส่งอำนาจให้ใครนะรอมึงโตเนี่ยไอ้เฮียเลี้ยงต้อยตั้งนาน
แต่ช็อตนั้นมึงเท่มากนะที่ฆ่าแล้วก็เอากูเป็นพวกอ่ะกูจะกด report แล้วตอนแรกอ่ะ
โคตรหล่อได้
เออหล่อเท่จริงนะ
Bring it back, Bring it back, back.